มาลูกมา ป้าเช็คอินก่อน
เดี๋ยวหมอใส่
เดี๋ยวให้ป้าไปเช็คอินไปเดี๋ยวแม่พาไปเดิน
ไม่หมออยาก
ไม่ทำอย่างนี้สิลูก
ไม่หมอจะถ่ายลง
พี่มอสโตเลยอย่ามาสะบัดแขนแม่
อุ๊ย ที่น้องๆครับ ตอนนี้
มอแม่จะไปเดินนั้นเดิน มอแม่ไปเดินข้างหลังปะ ไปเดินข้างหลังกันปะ
เห็นแม่ ไม่ออกไปก่อน เราจะอัพโหลดเข้า YouTube นะ
น่าเดินข้างหลังกัน
ยังไงก็ไม่เป็นไรแม่เข้ากล้องได้
อืมแม่เขากล้องได้แม่ไม่อายเขา เนี่ยรองเท้าตั้งแต่นี้แล้ว
ที่หมอบอก แม่
ที่วัดก็เย็นเห็นไหมล่ะ
เห็น
เฮ้ยนี่นี่ Adventure Park มาดู
คืออะไร Adventure Park
ขอกระโดด
อุ้ยอะไรอะ Adventure Park คืออะไร
ก็ดีกับเมื่อวานเนี่ยเนี่ยเมื่อวานเละเทะไปทั้งหมดแล้วเดินออกไปเดินไม่ได้ฝนตกตั้งแต่เย็น จนถึง
เอ็มพาเรียมภูเกี้ยว แล้วก็ ดูกินดูกูดเอ้ยอันนี้เขาเขียนสระว่ายน้ำ
อืม
ห้อง
อันนั้นก็มีสระว่ายน้ำเมื่อวานที่ไปมาแต่ว่าฝนมันตกทั้งคืนไงตอนเช้า
อันนี้เขาเขียนว่าอะไร
อันนี้ ซาวน่าเป็นแบบอบให้มันร้อนอ่ะร้อนแห้งอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ห้องสนุกเกอร์ ตีสนุกเกอร์
อันนี้คืออะไร
ห้องประชุม
อะไรอ่ะ
ห้องประชุมเคียงฟ้าสองสามเคียงฟ้าหนึ่งห้องอาหารระเบียงแก้ว
อัน อันห้องประชุม
ติดต่อสอบถามปะ
ก็อยากรู้ว่าไหมอยากรู้
วันหลังแม่ไม่เอาแล้วแบบว่าต้องไปผจญภัยมาก ปีนปีนขึ้นภูอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้ว
ก็คือ อยากรู้ว่าก็หรือว่ามันมีอะไรบ้าง มีดอกบัว
แล้วเราไม่กินข้าวร้านแบบที่ฝนตกหนักๆแล้วแบบเมื่อวานแล้วนะ
กำลังบาน
พี่มอพอก่อน
ไม่ไม่
ไม่ตรงนี้มันเป็นทางเดินไปที่
โอเค
ที่จอดรถเฉยๆ เนี่ย ไม่กินต้องระวังหน่อยนะ
แม่
ว่าไง
ก็คือแม่
ไม่รู้เลยนะไม่เลย
อุ้ยสวย น้ำพุ ไม่มี
ไปนั่งคุยกับป๊าป๊าสิป๊าป๊าจะเอา
ไม่มีปลาเลยอ่ะ
ปลา ปลามาเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ได้
แต่แม่เข้ากล้องได้รู้ไหมป๋า
กองได้
แม่เข้ากล้องได้
ไปนั่งตรงนี้ก่อนนะนั่งตรงนี้ก่อนนั่งด้วยกันบ้าง นี่มีมีดอกมีดอกด้วยดอกอะไรมังกรคาบแก้ว ตรงนี้ก็ดีวันหลังก็แคมป์สดแล้วกัน เต็มที่ก็แค่ครึ่งทางก็พอ ข้างหลังไม่เอาเหนื่อย รู้สึกแบบ
ว่ามันจะ
ฝนตกหนักแล้วถลายทะเลเมื่อวาน
เอ๊ะ โอ๊ย อุ๊ย ชอบไหม อิมพเรียมภูแก้วนะครับ เอ๊ะ แล้วก็อะไร เขาเรียกว่าดีนะ ที่เดิมนะครับ ครั้ง ที่แล้วไป ไปบุรีมันปลาใช่ไหม ก็คือ บุรีมันปลาเนี่ย เขาจะ เขาจะมี เขาเขาจะเป็นเขาคอเขาจะอยู่ที่เขาค้อ อิมพาเรียมภูแก้วก็อยู่ที่เขาค้อ เขาค้อก็คือเพชรบูรณ์ รีสอร์ทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ห้องมันนั่งกันดี ยิ้ม แม่เขาไปไหน แม่รอด้วย แม่จะไปไหน โอเคแม่ สองก็ทอเจ็ดห้าเก้า นี่ เขาจะมีกวาง นั่งได้ สองตัว ให้เด็กๆนั่งนะ มีสัญลักษณ์ด้วยนะครับ นี่ครับ จะมีสัญลักษณ์เลยครับ อันนี้นะครับ เป็นผู้ชาย แล้วอันนี้นะครับ เป็นผู้หญิง เป็นสถานที่คือ วรชน หน้าระเบี ก็จะมีอ่าง ใหญ่มากเลย บริเวณ ก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมา ก็ผ่านข้างหน้าแต่ เพราะว่าพี่หมอ เจอคนไม่ใส่แมสหลายคนแหละ ไม่ใส่แมสเลยอะ ระวังด้วยนะครับ กระโดด กระโดดข้าม ฝนปล่อยปล่อย
ลูกค้าเยอะเขาก็จะเอาลูกค้าขึ้นรถไปรถไปรถ
เขาจะเอาขึ้นรถ เขาจะพาไปวาง
Stop ก่อนเดี๋ยวต่อดูต่อภาคต่อไป stop กับหมอ
ครั้งต่อไป จะไปเจอดูห้อง
อะไร น้องก็ไม่ถูกด้วย
น้องๆครับ พอขึ้นรถแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ไปไม่ได้
เขาก็จะให้หาที่จอดรถ
ซึ่งมีปัญหาไหมเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาเล็งไปแล้วว่าจะกลับรถไม่ได้
จอดนะครับ จอดเลย
แล้วรถคันนี้เขาออกไปยังไงวะ อยู่ข้างหน้าใช่ไหมเขาต้องถอยหลังมา ก็จะมีความสบายกว่า นี่เหรอค่ะปาง
อืม
นี่คือนี้เหรอ
จอดรถ
จอดตรงเนี้ยเดี๋ยวมีคนมามาช่วยยกของ จอดไป จอดรอไป
เขารู้ใช่ไหม
รู้ว่าบอกแล้วบอกทะเบียนรถไปแล้ว
ว่าให้ขึ้นไปเออจอดเองจอด
มันขึ้นไปไม่ได้ไง
กลัว
จอดเลย
เราจอดตรงนี้ได้ไหมมันก็
เชียงใหม่
จอด
มันก็มันก็ ลาดเหมือนกันเหรอ แต่นี่ลาดกว่า
สองกทเจ็ดห้าเก้า บอกเขาแล้ว สองกทเจ็ดเจ็ด ห้าเก้าสอง กไก่ทอทง เจ็ดห้าเก้า สองกทเจ็ดห้าเก้า
ลาดเหมือนกัน ลาดเหมือนกัน ลาด
กรุงเทพมหานคร รถกรุงเทพมหานคร ข้างหลังเป็นฝา
มันจะจอดฝั่งนู้นอะแต่มันเบียดมา
บริเวณห้องเนี่ยเขาจะมีฝาให้ ให้เป็นให้หมอเอาฝา ฝามาเล่นด้วย จอดเลย จอดตรงไหนก็ได้
แล้วก็กลายเป็นเรื่อง เราก็เป็นผู้หญิงจริง
เป็นผู้หญิง
งั้น stop ก่อนได้มั้ง
ไม่
เพราะเพราะเดี๋ยวรอคนมาอีก
รีบ ก็รอไงคนคนคนที่อยู่ในโรงแรมอะไม่เป็นไรได้ได้
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวรอเขามา
แต่เดี๋ยวเราต้องกินข้าวข้างนอกอยู่แล้ว
ไม่
ข้างบนเป็นสนนะ
มองจะอัดคลิปไปยาวๆทำไม
ไม่ไม่เป็นไรป่ะ
ฝนตกแล้วอืม
อืม
กลับมาจาก
ก็คือ
ภูเขาคอใช่ไหม ตามนั้น
อืม
ก็คือโรงแรมอันนี้ชื่อว่า
ไม่รู้นี่อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบป้ายอยู่ตรงนี้ป่ะลุง
อิมพีเรียม ภูแก้ว
ลุง
อิม
เออ
ป้ายอยู่นี้ป่ะเนี่ย
พีเรียมภูแก้วเนี่ย โรงแรม
เดี๋ยวจอดตรงนี้ขากลับมา
ที่เขา
ตรงนี้
เขาคอเนี่ยเราไม่เคยไปสักโรงแรมเลย
เนินมึงเนินหมด แต่ข้างบนแม่งป่าสนด้วยมึง
มันจะต้องมีโรงแรม
จิ้มรถอีก
อิมพีเรียมภูแก้ว มือพี่หมออะ มือพี่หมอ งับหัวพี่หมอเลย งับตรงนี้งับตรงนี้
แคมป์สนนะเขาจะปลูกสนให้มันเข้าชื่อ
งับตรงนี้ใช่ไหม งับตรงนี้ พี่หมองับเลยครับ งับแน่นๆ งับ
ถังขยะอยู่ไหนวะเนี่ย
เต็ม
งับแบบแรงที่สุดเลย ดึง แล้วปาก็ แล้วปาก็
ของป้าเอาขึ้นไปแช่ตู้เย็นหรอ
แม่ อยู่ในกล้องไม่เป็นไร ป้าก็อยู่ในกล้อง ป้าอยู่ในกล้องได้นะ อาม่าก็อยู่ในกล้องได้แม่ก็อยู่ในกล้องได้
ถังขยะอยู่ไหน
เพราะว่าเคยเห็นทั้งสามคนนี้มาแล้ว เขาก็รู้จัก เขามาแนะนำตัวแม่แนะนำตัวป้าแล้วก็แนะนำตัวอาม่าแล้ว เป็นแม่ แม่แล้ว ไป น้องๆรู้แหละว่า ป้าเป็นยังไงอุ้ย
พ่อขยะใส่อันนี้ดิเปียกไปหมดเลย
เร็วเร็ว อะไร
ตัวใหม่ป้าจะเอาขยะมาใส่
อันนี้ โทรศัพท์ทิ้งไป
โอ๊ยพ่อมันไม่ใช่แค่มีใบสนนะมันมีลูกสนด้วย
นะ
มันมีลูกสนด้วย
จริงเหรอ
ควรจอดต้นอื่น
มัน เจอลูกสนอุ้ย
หมอหลบมาหน่อยป้าจะใส่ถุงขยะอยู่
หนอนลูกสน ต้นสน
ไม่มีอะไรอีกนะโอเค อย่างนี้คือมันแบบเป็นอะไรที่เตรียมทิ้งเลยนะ ถุงข้างในมีซ้อนอยู่ข้างในดีกว่ามาได้เป็นถุง
เห็นไหม สน
มันมีลูกสนด้วย แล้วก็ขยะมันแบบถุง ของกินอ่ะ ข้อนี้ด้วย
อะไร
หล่น
อืม
อันนี้ กินแล้วก็กิน น้ำมันใหญ่เอาไว้ตรงในรถก่อนนะเดี๋ยวมันกิน น้ำมันกินนะใส่ถุงทิ้งเลย
นี่ไม่ไหวแล้วนะ มากินได้มากิน
ยังไม่ได้ซื้ออ่ะ ลูกสนนี่คือใครมากินนะจระเข้หรือกระรอก
จระเข้จะมีได้ไง จระเข้จะมีได้ยังไง
ที่ของเราเป็นตึกหรือว่าเป็นบ้านนะ
บ้าน บ้านมันสองหลังก็เป็นหลังเลยอ่ะ
นั่นคือเป็นตึกเหรอตรงนั้นอ่ะ ข้างบนเป็นตึก
เราเป็นห้าศูนย์สองมันก็คงจะเป็นบ้านเหมือนกัน
ห้าศูนย์สองคืออันนั้นป่ะเนี่ยหลังนั้นน่ะ
ไม่รู้ ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้า
ไม่รู้ว่าปกติทำไมวะ
ไม่มีใครมาเอามันไปส่งยัน
อืม เออปะวะเหมือนเหมือนบอกว่าให้พี่พัดไปเลยค่ะ เราเห็นทางแล้วแบบน่าไปได้นะ
ประเด็นคือมันมีของแล้วไม่อยากจะไปขนเองไง
อืม นี่เขารอให้เราอยู่นะ
หมอหมออย่าอ่านคลิปยาวขนาดนั้นเลยเปลือง
น้องๆครับ ก็คือ เนี่ย เรามาถึงแล้ว แล้ว เรามาถึงหกโมงสามสิบห้านาทีแล้วครับ
อย่างปลาบางเราเอาตัดต่อเพราะว่ามันถ้าไม่ตัดต่อมันจะเหลือมันจะยาวนานไป
ถึง ไม่ไม่เป็นไร ป้าไม่ต้อง ไป
คลิปเรามันยาวเกินไปมาเหรอ
ไปเดี๋ยว น้องๆครับ ก็คือ เดี๋ยวยาวๆแบบนี้แล้วเขาก็จะแล้วเขาก็เขาจะ เขาจะ เอามา เขาจะมา มา มา นี่ค่ะ ต้องดูให้เช็คอินก่อนแล้วค่อยถ่ายว่าบ้าน บ้านมันเป็นยังไงนี่เห็นไหม ยังไงเขาเดี๋ยวเขาจะมาเอา ตรงนี้ เขาจะมาเอา นี่
ป้าคิดว่าเราจะกลับเลยเราไม่กลับอะดิ
ก็คือผ่านตรงนู้นได้
โอ้โห สุดยอดเลย
ง่ายๆเลยแล้วเขาก็จะไปหยิบ
ห้าหนึ่งห้าค่ะ
มันมีของเหลืออยู่
ก็จะมาหยิบ
หมานี่
ห้าหนึ่งห้าใช่ไหมพ่อ
ห้าหนึ่งห้าครับ
ได้ มีสองใบ
อ่าหมอจะหมอถืออะไรลงมาก่อนไป
นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว พอเอากระเป๋า
เอาเร็วหน่อยลูก
พอเอากระเป๋าออกเสร็จ เดี๋ยวค่อยมาดู
พี่มอต้องหยุดก่อนนะฝนมันตกนะพี่มอ